มูลนิธิกลุ่มอีซูซุมอบทุนเยาวชนกว่า สี่ ล้านบาทบรรโอกาสทางการศึกษาสู่สังคมที่ยั่งยืน มูลนิธิกลุ่มอีซูซุในประเทศไทยเดินหน้าสนับสนุนการมอบโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดพิธีมอบทุนการศึกษาพิเศษ ประเภทผลการเรียนยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่นิสิตและนักศึกษาจาก ห้า สถาบันการศึกษาในประเทศไทย จำนวน สามสิบสี่ ทุน มูลค่ารวม หนึ่ง ล้านบาท และยังได้ส่งมอบทุนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้แก่สถาบันการศึกษาต่างๆ จำนวน ห้าร้อยยี่สิบห้า ทุน รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบเก้า ทุน มูลค่าทุนการศึกษารวมกว่า สี่ล้านสี่หมื่น บาท เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนคนดีได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม คุณปนัดดาเจนนวาสิน กรรมการรองผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด เผยว่า เนื่องจากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อธุรกิจเกือบทุกภาคส่วน ซึ่งรวมถึงธุรกิจในกลุ่มอีซูซุด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม อีซูซุยังคงเดินหน้าสนับสนุนการศึกษาไทยให้เคลื่อนต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่ง เนื่องด้วยยังคงยึดมั่นในวิสัยทัศน์องค์กร คือวิถีอีซูซุผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมพัฒนาเสมอ ไม่ว่าสภาพแวดล้อมทางธุรกิจจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม อีซูซุหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียน นิสิตและนักศึกษาทุกคนที่ได้รับทุนการศึกษา จากมูลนิธิกลุ่มอีซูซุจะบรรลุเป้าหมายทางการศึกษาได้สำเร็จตามความมุ่งหมาย เพื่อที่จะได้เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญสู่อนาคตที่สดใสของประเทศไทยต่อไป ตลอด สามสิบสอง ปีแห่งพันธกิจเพื่อสังคม มูลนิธิกลุ่มอีซูซุได้มีโอกาสช่วยส่งเสริมด้านการศึกษาในสังคมไทยในหลายรูปแบบ อาทิ จัดตั้งกองทุนวิจัย วิศวกรรมศาสตร์จุฬา การจัดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หลักสูตร เทคโนโลยียานยนต์อีซูซุแก่คณาจารย์ในสังกัดอาชีวศึกษา การจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยียานยนต์ในสถาบันการศึกษา ครอบคลุมทั่วทุกภาคของประเทศ อีกทั้งยังได้มอบเงินเพื่อการสาธารณประโยชน์ ให้แก่องค์กรการกุศลต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ด้วยเจตนารมณ์ของการเป็นนิติบุคคลที่ดีของสังคมไทย ที่พร้อมจะร่วมสร้างสรรค์ รากฐานอันแข็งแกร่ง ให้แก่เยาวชนของประเทศไทย ให้เจริญยิ่งขึ้นอย่างยั่งยืนสืบไป
ก็รู้สึกขอบคุณ มูลนิธิกลุ่มอีซูซุมากนะคะที่มอบโอกาสให้ทุนการศึกษาค่ะสำหรับการ ศึกษาต่อในอนาคตค่ะก็เคล็ดลับในการเรียนนะคะก็คืออันดับแรกคือการตั้งใจเรียนในห้องก่อนนะคะแล้วก็พอเรียนเสร็จในแต่ละวันเนี่ยก็คือพยายามที่จะทบทวนบทเรียนในวันนั้นๆค่ะให้ จะได้สามารถทบทวนเนื้อหาที่เรียนในแต่ละวันค่ะแล้วก็ พอตอนสอบเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องไป หนักอ่านหนังสือแค่ตอนสอบค่ะก็จะสามารถทำให้จำเนื้อหาบทเรียนได้เร็วแล้วก็ ง่ายมากขึ้นนะคะ
เหนือครับ ความรู้สึกนะครับ รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจนะครับ ที่ว่า อีซูซุได้มอบโอกาสทุนเรียนดีให้กับพวกเรานะครับ และเป็นของขวัญที่ มีกำลังใจในการ เรียนต่อในอนาคตครับผม เทคนิคนะครับก็คือการแบ่งเวลานะครับ ผมแบ่งเวลาเรื่องการเรียนกับกิจกรรมให้ลงตัวสอดคล้องกันครับนะภายในแต่ละเทอม และ เคล็ดลับของผมเลยคือผมจะมีสมุดปฏิทินนะครับ คอยจัดสรรเวลา ลงในนั้นครับผม ส่วนใหญ่นะครับก็มี อ่านเองนะครับ และในช่วงใกล้สอบนะครับ ผมจะ ติวร่วมติวกับเพื่อนนะครับผมเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมาครับว่าตรงตามที่เข้าใจหรือเปล่า ในส่วนของการ เป็นนักเรียนเรียนดีนะครับ ก็จะต้องเอ่อมีการจัดสรรเวลาที่ดีนะครับ เพื่อการเรียนนะครับ และกิจกรรมด้วยนะครับควบคู่กันไป เมื่อเราได้ผลการเรียนที่ดีและมีกิจกรรมนะครับ ก็จะมีโอกาสในการได้รับทุนของ อีซูซุ นะครับผม และสุดท้ายนะครับ ผมขอขอบคุณมูลนิธิ อีซูซุ นะครับ ที่ให้ ทุนเรียนดีกับพวกเรานะครับผมรู้สึกปลาบซาบซึ้งใจมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับตัวเองครอบครัวแล้วก็รวมถึงคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยค่ะที่ได้เป็น มีโอกาสมารับทุนดีๆจากอีซูซุในวันนี้ค่ะ จริงๆในความคิดหนูนะคะก็คิดว่าถ้าเราตั้งใจเรียนมากพอแล้วก็จัดสรรเวลาเพื่อไปทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์อื่นๆด้วยก็จะทำให้เราได้เกรดเฉลี่ยที่ดีแล้วก็ได้ ทำกิจกรรมรู้จักเพื่อนมากมายด้วยค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็มีนัดด้วยค่ะแต่ว่าก็อาจจะมีนัดไปทำกิจกรรมด้วยแล้วก็ มีการนัดติวอ่านหนังสือด้วยใช่ค่ะ จริงๆก็อยากแนะนำทุกคนนะคะว่าถ้าสงสัยอะไรก็อย่าเก็บไว้คนเดียวก็คือถามอาจารย์หลังเลิกเรียนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นก็จะคาใจอยู่เรื่อยๆในความคิดของหนูนะคะก็คิดว่าอยากให้น้องๆก็ตั้งใจเรียนทำทุกอย่างให้เต็มที่ทำกิจกรรมตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมหาวิทยาลัยมากๆค่ะสุดท้ายนะคะก็ขอบคุณมูลนิธิตรีเพชรอีซูซุนะคะที่ได้มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเรานะคะรวมถึงเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยอื่นคณะอื่นๆด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ